สวัสดีแฟนบอลพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ จิ้งจอกพ่ายวีคอมสังเวยธนวัฒน์ปรีซีซั่นนัดที่สอง เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดที่สองโดยการบุกไปเยือนวีคอมวันเดอร์เรอร์ที่สนามอดัมพาร์ค เลสเตอร์ลงสนามเกมอุ่นเครื่องเป็นนัดที่สอง หลังบุกไปเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนจะพ่ายในการดวลจุดโทษหนึ่งประตูต่อสาม เบรนแดน โรเจอร์ยังไม่มีผู้เล่นชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากการรายงานตัวอย่างยูริติลมันทิโมธีคาซานส่วนอายุเซ่เปเรสจอห์นนี่อีแวนยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ขณะที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนักเตะไทยมีรายชื่อเป็นตัวสำรอง รายชื่อผู้เล่นครึ่งแรกดานิเอลไอเวอร์เซนริคาโดเปร่าเวดี้โฟฟาน่าชังราโซยุนชูลูกโทมัสราชิแกซานเวนเฟดเอนดีดีบูบาการีซูมาเร่ทาวันด้ามาร์วันไฮแพสซันดากาและเจมี่วาร์ดี้ นาทีที่สิบเก้าเลสเตอร์ได้โอกาสเมื่อราชิแกซานเปิดฟรีคิกจากบริเวณมุมธงด้านขวาโซยุนชูขึ้นโขกคนเดียวบอลโดยไม่เต็มออกหลังไป นาทีที่ยี่สิบหกมาร์วันไฮพาบอลไปถึงเส้นหลังแล้วตบกลับมากลางให้กับเจมี่วาร์ดี้ได้ยิงด้วยซ้ายยังไปติดเซฟเดวิดสต็อกเดล เลสเตอร์เป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าแต่ยังหาจบสกอร์ไม่ได้ จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังโรเจอร์เปลี่ยนผู้เล่นอีกชุดหนึ่งลงมาเล่นบ้าง รายชื่อผู้เล่นครึ่งหลังยาคุบสโตราซิกดานิเอลอามาตี้เบนเนลสันฟิลิปเบนโควิดคามาโชวามาร์คอัลเบตันเคนนันดิเบอรี่ฮอลฮัมซาชาวดูรีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเจมแมดิสันและเคเรชีอิเฮนาโช นาทีที่ห้าสิบหกธนวัฒน์ก็เริ่มแผงฤทธิ์เมื่อตักบอลให้กับเคเรชีอิเฮนาโชหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้ายแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียว นาทีที่หกสิบสองธนวัฒน์มาได้รับบาดเจ็บจากจังหวะลงสู่พื้นทำให้เล่นต่อไม่ไหวต้องส่งฟอนเต้เดรี่แคมเบลลงมาเล่นแทน นาทีแปดสิบเจ้าบ้านวีคอมก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำเมื่อแนวรับเลสเตอร์เคลียร์บอลไม่ขาดบอลไปโดนส้นเท้าดานิเอลอามาตี้กลับมาเข้าทางราริวฮอแกนยิงด้วยซ้ายเข้าไปวีคอมออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เวลาที่เหลือเลสเตอร์พยายามทวงประตูคืนแต่ก็ทำไม่สำเร็จจบเกมจิ้งจอกสยามพ่ายวีคอมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นัดต่อไปเลสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนควีนพาร์คเรนเจอร์ที่คียานพรินซ์สเตเดียมวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปรีซีซั่นนัดที่สองของพลพรรคจิ้งจอกสยามซึ่งออกไปพ่ายให้กับวีคอมวันเดอร์เรอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งยังคงต้องตามหาประตูแรกกันต่อไป เลสเตอร์รอปิดดีลมาเตอุส เปเรล่านักเตะใหม่รายที่สี่ ข่าวการซื้อขายนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดจากเลสเตอร์เชียร์ไรท์นำเสนอการอัปเดตเกี่ยวกับความสนใจมาเตอุส เปเรล่าเพลย์เมเกอร์ของทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงซัมเมอร์นี้ เปเรล่าตกเป็นข่าวกับการย้ายไปยังเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์โดยมีอีกสองทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างลีดยูไนเต็ดและเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ได้ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกัน เลสเตอร์ซิตี้ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของพวกเขาโดยการนำเพซันดาก้าจากเรดบูลซาบวกเข้ามาแต่พวกเขากำลังมองหาส่วนเติมเต็มให้กับทีมในขณะที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ดูเหมือนว่าจะต้องการนักเตะเข้ามาในทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์ซิตี้จบการแข่งขันสองฤดูกาลที่ผ่านมาในอันดับที่ห้าโดยพลาดการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันสุดท้ายของฤดูกาลทั้งสองครั้ง มาเตอุส เปเรล่าทำได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีกหกแอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดกับฤดูกาลแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกกับทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ตกชั้นไปในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ทำไป แปด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลก่อนหน้านั้นกับการเล่นระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้มีค่าตัว แปดจุดห้า ล้านปอนด์จากการย้ายไปยังเวสต์บรอมวิชอัลเบียน มาเตอุส เปเรล่ามีสัญญาที่เวสต์บรอมวิชจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ดูเหมือนว่าจะย้ายออกจากเดอะฮาวทอลในช่วงซัมเมอร์นี้ เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บก่อนที่จะทำข้อตกลงสัญญาได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะได้พูดบนแพลตฟอร์มสตรีมสดอย่างทวิตได้กล่าวว่าเลสเตอร์กำลังพิจารณาการย้ายทีมของเปเรล่า และได้ชี้ให้เห็นว่ามีโอกาสจริงที่สโมสรจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ มีรายงานว่าเวสต์แฮมก็สนใจในแมทธิว เปเรล่าเป็นเป้าหมายหลักหลังจากการกลับไปของเจสซี่ ลินการ์ดสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสิ้นสุดการยืมตัวกับทีมขุนค้อน ปัจจุบันโรเจอร์มีอโยเซ่ เปเรส ฮาวิบาน ราชิแกสซาน และมาร์ค อัลไบตันเป็นตัวเลือกของเขาในตอนนี้ โดยมาร์ค อัลไบตันกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเบิร์นลีย์ในขณะที่ราชิแกสซานน่าจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนเจมส์ แมดิสันสามารถลงเล่นตำแหน่งปีกได้ในขณะที่แดนนี่แพสก็สามารถทำได้เช่นกัน นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจมาเตอุส เปเรล่าที่ตอนนี้ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเรากำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังและพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับต้นสังกัดของนักเตะพิจารณา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ